บ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ อี เอฟ เอ็ม ของวันจันทร์วันนี้นะคะที่เรียกได้ว่า เป็นวันที่ เราก็อยู่ในช่วงที่เราได้รับข่าว แห่งความสูญเสียนะคะก็ เรียกได้ว่าก็เป็นช่วงเวลาแห่งการทำใจค่ะคุณผู้ฟังแล้วเราก็จะผ่านห่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบเอ็ดนาทีค่ะขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งเข้ามานะคะแน่นอนค่ะตอนนี้สำหรับเพลงคงจะต้องบอกกันตรงๆว่าส่วนใหญ่ที่จะเปิดเราคงยังไม่ได้เปิดเพลงเร็วถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เราราวว่าถ้าจะมาแบบว่าชวนกันออกกำลังกายด้วยแซดแอโรบิกตอนนี้พักแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เราก็บอกกันตรงๆตอนขอมาจะได้ไม่ผิดหวังอะ
ใช่ ๆ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ทำไมพี่ไม่เปิดให้หนูอะพี่กวงอันนี้มันเจ๊งเหรอ
อืม ไม่ พี่อ้อมผิด หยิบผิดเมาส์ผิดอันครับ
หยิบผิดอัน
ครับ
แล้วนี่คือเมาส์อะไรวะ
<laughs> เมาส์เยอะไปหมด
เมาส์มันเยอะทำงานได้งงไปหมดแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า เพลงที่ขอในช่วงนี้นะคะก็ให้มัน ประมาณหนึ่ง
อือฮึ
จังหวะประมาณหนึ่งอ่ะถูกไหมแต่เรื่องของชีวิตชีวาของเราก็ยังคงมีอยู่ตามปกตินะคะเมื่อวานก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
อือฮึ
แบล็คพิงค์มีกี่วันนะพี่กวง
มี สาม วันครับ
แบล็คพิงค์มีสามวันนะคะก็ถือว่ามีตามปกติ
อือฮึ ใช่
บางจริงๆมีคนชวนน้องไปดูด้วยนะ
อะฮะ
ครั้งนี้ไม่พร้อมไปไม่ไหวแล้วไปโผล่อยู่วัดแทน
อืม อืม
เอ่อไม่ได้วัดสถานปฏิบัติอะไรไม่รู้ก็คือไม่ได้บอกว่าดีกว่านะการไปดูแบล็คพิงค์ก็ก็สนุกนะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ ๆๆอืม
เพราะว่าเขาก็โชว์เต็มอ่ะคนที่ตั้งใจไปดูเขาก็ไปดูของเขานะคะเพราะฉะนั้นใครตั้งใจทำอะไรก็ทำในสิ่งที่คุณทำอย่างเต็มที่อ่ะ
ใช่ อืม อือฮึ
ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เป็นอยู่ณขณะนี้ในรูปการของปัจจุบันก็แล้วกันนะคะเดินทางไปไหนมาไหนค่ะสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกไว้ว่า ถ้าคุณจะเดินทางไปในส่วนของ บริเวณที่เราจะไป ที่เขามีการให้ประชาชนถวายสักการะและลงนามอาลัย
ใช่ครับ อือฮึ
สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าจะไปแบบขับรถนะคะเขาจะมีโซนที่เป็นจุดจอดรถที่มีค่าใช้จ่าย
อือฮึ
เป็นโซนที่เป็นจุดจอดรถไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นจุดจอดรถของหน่วยงานรัฐนะคะซึ่ง เรียกได้ว่าจะมีตำรวจเนี่ยอยู่ในละแวกนั้นลงพื้นที่กันด้วยนะคะแล้วก็บางคนก็จะได้เห็นค่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์หลายๆคนนะคะมีทั้งคนวงการบันเทิงอย่างคุณอาร์ตที่ไปช่วยอยู่ตรงนั้นเหมือนที่เขาเคยทำถูกไหม
ใช่ เป็นจิตอาสา
เป็นจิตอาสานะคะใครใครทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์เอาว่าเป็นสิ่งที่ก็เป็นสิ่งที่ดีต้องชื่นชมในสิ่งนั้นถูกไหม
ถูกครับ
นะคะแล้วถ้าเราจะไปก็แต่งตัวให้เหมาะสมเหมาะควรตามรูปแบบปฏิบัติเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟัง
ถูกต้องๆ
การให้เกียรติผู้อื่นจริงๆแล้วมันคือการให้เกียรติตัวเองค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อีไรเอ่ย สนับสนุนโดย อาหารแมวมีโอโก สูตรที่ใช่ของเจ้าเหมียว ลดกลิ่นอึขนสวย ตัวแน่น สุขภาพดีต้องมีโอโก และให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว